All right. So we're still cutting this down. Yep, now it's down for the western piece. Ooh. I call this the shredder one.
สวัสดีครับก่อนสิ
Monica.
มาตัดไผ่ค่ะ วันนี้ทักทายกันด้วย บรรยากาศสวนไผ่นะคะเพื่อนๆ มาตัดไผ่ไปทำข้าวหลามขายเช่นเคยค่ะ โอ้ยุงเยอะมากเลย เพิ่งจะลงมาจากรถ โอ้ยังไม่ได้ล็อกรถเลย วันนี้มากับลูกสองคนค่ะ เพิ่นก็อยากได้เลื่อยของเพิ่นมึงแน่พุ่นนะ ลืมเอาขากล้องมา <laughs> ทำเป็นไหมลูก นี่ใบเลื่อย ดูมันดอนทำ
There we go.
เด็กก็ใส่ได้นะคะ
Oh, what is this?
อือฮึเดี๋ยวมีกี่อัน มีกี่อัน เนี่ย เอาสิ เอาใหม่
Huh?
อันนี้ของแม่ หนูก็เอาในกระนั้นอ่ะ
Okay. How about this one? Oh, this one.
ทำเป็นหรือเปล่า มา นี่แม่ทำให้
And I do it.
มาแม่ทำให้ อันนี้คือทำอย่างนี้ ไว้เลือดใส่ล็อก กดดู ไป ใส่ถุงมือก่อน ลกๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเอาพอ ให้ได้ขายอาทิตย์นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสามีลาพักร้อน ให้แกมาช่วยตัด ขออนุญาตเจ้าที่ด้วยนะคะ ขออนุญาตตัดไม้ไผ่ไปทำข้าวหลามขายนะคะ ขอให้ได้ลำใหญ่ๆ ได้ลำ งามๆนะคะ
Out of the way. I
มันสั้น จังเลย
turned it on already.
ยับไปทางพุ่น
Oh.
สิล่มซะเจ้าของเลย
Okay.
มึงลูก ไม่ต้องฝากไว้เห็นไหม
I'm making the viewers look at you cut it. Oh.
ได้แล้วลำหนึ่ง
Oh, oh.
อือฮึเอาเป็นอย่างไรบ้าง
I can't.
ยับไปทางพุ่น
Oh.
สิล่มซะเจ้าของเลย
Okay.
มึงลูกไม่ต้องกลับเห็นไหม
I'm making the viewers look at you cut it.
อือฮึ
Oh.
สองลำ
Yeah. <laughs>
วันนี้เราจะเอาแค่15ลำ ตัวไหนสวย เนี่ยสามลำนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้สวยเหมือนกันเนาะ โอ้เนี่ยตัวนู้นก็ใหญ่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเราตัดกัน ฝนกำลังตกค่ะเพื่อนๆบ่ายๆฝนตก รีบตัดรีบกลับ
Did it. Oh, my knee hurts. I don't. Oh my gosh!
อืม
Oh my god, makeup!
อือฮึตัดอีกอันหนึ่งอ่ะ another one นะ
I'm gonna do it again. My knee hurts. Bad. Oh my.
Look at that ant pit! Can I show the viewers the ant pit? Can I show the viewers because I put my finger in the way? Marshall in reality. <laughs> ตอนเกือบดอนมันฮ้อนแล้ว
อะไร
ดอนเกือบมันฮ้อนแล้ว
อะไรหอน
ดอนเกือบ I want to cut down this bamboo and also I cut down that. Now let me cut down this.
จ้ะ
Other side.
ขนไปไว้ข้างนอกนู่นนะลูกนะ
Okay.
ขอบคุณครับ ยังไม่เปิดเทอมค่ะ อาทิตย์หน้าลูกจะเปิดเทอม วันนี้ก็ได้มาช่วยแม่ขนไผ่ตัดไผ่เล็กๆน้อยๆค่ะ มือแล้วไม้นั้นจะถือทำไม เออ โอ้ย อีพ่อเอ้ย ไป ไปเร็วๆ ไปย่อนแน่ จ้า ไปเร็วๆลูก เอาไปไว้นู่นไป 7 ปีช่วยแม่ได้เยอะเลย ลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวน <laughs> โอ้ยยุง ว่าแล้ว นี่คือไผ่ที่เราไปตัดมาตะกี้เนี่ยนะคะ
Excuse me.
ลำใหญ่ๆเลยค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ120กระบอกนะคะ
And also,
วันนี้ พอได้ขายอาทิตย์นี้ค่ะ เดี๋ยววันจันทร์สามีหยุดก็ ให้แก มาช่วยตัดอะไร
And also mosquitoes trying to eat my brains.
<laughs> มดกัดมดกัดขมับ
They're like just like zombies, just like zombies.
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นซอมบี้มันกินสมองเขาแล้วเพิ่นว่า <laughs> แต่อยากหัวเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็พาแบนดอนมารับค่าจ้างค่ะ ร้านไอศครีม แม่ไม่ให้ไปซื้อเอง แม่บอกซื้อมาให้แม่กินด้วยไอศครีมโคน Hey, you say hi over there.
Like that.
มาไม่เอาไอศครีมโคนวานิลา
Is it like a milkshake? Does it have M&M's in it?
เขาบอกน้ำเฮาได้เขาอยู่ในรถ
And also, vanilla ice cream and
And what did you want? You want the vanilla with M&M's? Yeah. All right.
ดูดิจะให้แม่จะซื้อให้แม่ได้เปล่า โอ้ ซื้อให้แม่ได้ด้วย ขอบคุณนะครับสุดหล่อของแม่ <laughs> นี่แม่ก็ได้ไอศครีมโคนแล้วนะคะแบนดอนซื้อมาให้ <laughs> ดูไม่มาสักทีจีบสาวไอศครีมอยู่ ไอศครีมก็ได้แล้วนะ แต่ไม่มาสักที Thank you. ไปทางนู้น ไปทางนู้น
I'll give you my change first.
อ๋อ ตังทอนมาให้แม่เหรอ ขอบคุณครับ แล้วหนูได้อะไร
I got chocolate M&M's.
โอ้ ดีใจยัง ฝากช่องให้แม่หน่อย
Make sure to ring the bell and also ring my bell because this is going on my channel as well. And also make sure to like the video, mine as well. And then make sure to subscribe, mine as well. And then so you never ever miss a video on my channel and you and the mommy's channel.
สวัสดีครับหน่อยงามๆ
Stop. <laughs>
หนูวางก่อน วางไอศครีมก่อน
I don't want to make it too fall. สวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย
Bye.
Love you.
<laughs> Love you too.